นี่วิวอยู่
นี่ไงถ่ายแล้วนิวเข้ามาพี่อ้อยเข้ามาเร็ว
อ่ะ อ่าเดี๋ยวนะถ่ายที่
เข้าได้เข้าได้
อันนี้วะ
ดูก่อนแล้วเดี๋ยว
วิดีโออยู่วิดีโออยู
อันนี้ก็
่
อ่าอ่า
วิดีโอ
เออวิดีโออยู่
ถ้าถ้างั้นพอ
กด stop ก่อน
เอามันมันหันหลังมาไม่ได้เหรอเซ็กซี่
นี่ อ่ากด stop ให้แล้ว
อืม โอเค
วิดีโออยู่วิดีโออยู่อยากดูวิดีโออ้าย
โอ้ ย
ผมไม่มีของไม่มีของ
ไม่ของ
อ่ะ
อ่ะเออ กล้องไอ้ปุ๊กมันกว้างดีนะ อ่า
ก็นี่ก็เบียดกันอยู่ฝั่งนี้
อ่ะ
อ่ะมา
นะครับมา
อ๋อโอเค
อ่าอันนี้ต้องนี่ถ่ายรูปหรืออะไรเนี่ย
วิดีโอแกอยากได้วิดีโอ
วิดีโอ
อ่า โอเค
อ่ะพูดอะไรพูด
หนึ่ง
Happy birthday
มา
To you
to you Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you Happy birthday
Happy
birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you อ่า
Happy birthday to you
ขอให้ป๊าสุขภาพแข็งแรง
อ่า ขอบใจลูกๆทุกคนนะ
เงินทองก็มีเยอะอยู่แล้วไม่เป็นไร
อยาก
มีก็ใช้
อยาก
อ่า
อ่าอยากมีเยอะกว่านี้
ไว้
อืมตอนนี้มันไม่ค่อยมีเลยช่วงนี้รายได้ตก
คอยมี
อืม
ไว้
อืม
อืม
ปลาอยู่เท่าไหร่แล้วนะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ปีใหม่นี้ทุกคนเลยนะ
อ่าโอเคครับผม
โชคดีมีสุข
จ้ะ
ให้เจริญรุ่งเรือง
อืม
จ้
อ่
งาน
า
า
การเงินทองไหลมาเทมา
อ่
เฮง
จัดไป
า
เฮง
เฮงเฮง
อ่า
รวยรวย
เอ้
เฮ้ย อันนี้ของฝากจากอเมริกา
ย โอ้
เป็นเอ่อบิลค่าจ่ายค่าผ่อนรถซูบารุให้ป๊อปหน่อย
โอ้โห
อ่า
อ่า นี่ลูก อันนี้เป็นของลูกที่อยู่อเมริกาส่งมาให้ไม่
จาก อเมริกา
ลูกสาว
เออ
ไม่รู้ยอดเงินอ่ะดูหน่อย
อ่า ลองดูหน่อยสิ
สงสัยหมื่นหนึ่งไม่ก็ห้าพัน
อ่
โอ้แค่จั
อืม
า
บก็รู้ แค่จับก็รู้
อ่าโอ้โห
โปรมันแท้ไปปะวะครบปะวะเนี่ย
ประมาณหมื่นหนึ่งมั้ง
ก็บิ่ม บิ่มมันบิ่มมันให้มาห้าห้าหมื่นป๊อปตัดไว้เหลือเหลือหมื่น
ยักยัก
อ่า
เดียว
ลูกที่อเมริกา บิมขอบใจมากนะที่เอาเอาอ่าฝากเงินมาให้ตั้งหมื่นหนึ่งป้ามีเงินใช้แล้วเดี๋ยวจะใช้ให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 ้ไม่ไม่หมดเลย
อืม ให้หมด
ออนออน
จะจะเก็บไว้เหลือๆไว้ให้ลูกที่หลังแล้วกัน
ปานี่สมพรปากเขาบอกอยากได้เงิน
อ่
อ่า
ก็ได้เงิน
าเห็นไหมโอ้เมื่อกี้พูดพูดนะ
อ่า
เออ
ได้เลยนะ
อืม
ขลังจริง
เอ้า โชคดี
ครับเอ่อนี่ไวกว่าเทพทันใจอีกนะ
อ่า
เมื่อกี้เพิ่งพูดปุ๊บได้ปั๊บเลย
นี่เทพจากอเมริกาไง
เออเออเออเทศจากอเมริกา
สงสัยเทพจากอเมริกา
เทศจากอเมริกา
เออ เทพจากอเมริกาโอเคสุขภาพแข็งแรง
อ่า โอเค
ไว้เดี๋ยวไปเที่ยว
จ้า
อ่ะขอบคุณลูกๆทุกคนนะ ที่มาวันเกิดป้าแล้ววันเกิดปีใหม่ด้วยพร้อมกันทีเดียว
อ่าพร้อมกัน
อันนี้
นะ
เลย
ปลาครบเท่าไหร่อายุครบเท่าไหร่
เอ้ย ปลายปลายเจ็ดสิบปลายปลายเจ็ดสิบ
อืม
ปลายปลายเจ็ด
เอ้ย ใกล้ใกล้จะเหยียบเจ็ดสิบแล้ว
อื
ปลาเกิดสอง
ม
ย่างย่างเจ็ดสิบ
สี่เก้าเก้า
เก้าห้า
เอาเก้าห้าเหรอไหนบอกว่าเป็นอันธพาลคลองเมืองสองสี่เก้าเก้า
อ่า ไม่ใช่เก้าห้า
เป็นพี่พ่อตัวเองว่ะ
แต่พ่อตัวเองเก้าเก้า
อืม ไกล
ของเขาเก้าสามพ่อเขาเก้าสาม
พ่อ อ๋อเก้าสาม
แก่แก่กว่าสองปี
อ่าเก้าสามพ่อ
ก็
พ่อเก้าสาม
ออยอืม
แข็งแรงทุกคนกันแล้วกัน
โอ
อ่
ๆคร
เคขอบคุณครั
า
บคร
อ่าขอบคุณ
บขอบคุณคร
ับ
อ่าโชั
แข็ง
บ
คดี
แรงแข็งแรงดูแลหลังตัวเองด้วย
ครับ กูก็ไปเลยเวลาเจออโพเนี่ย
ได้พูดใส่กล้องด้วยนะ
เออก็เรื่องจริงอ่ะเนี่ย เอ็งเห็นแล้วว่าวันเนี้ยเข้าออกกี่รอบวันเนี้ยฮะ
คัด
โอ้โห
คัด
วันนี้เข้าออกเป็นสิบรอบได้ป่ะ
เป็นการออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายยกดำยกกระปุก
เออ เดี๋ยวเข้าห้องเดี๋ยวเข้าห้องโถงเดี๋ยวเข้า เข้าเข้าห้องนอน นี่นี่แค่เพราะรอบนี้นะ รอบไอ้รอบไอ้สมเกียรติมาก็กี่รอบอ่ะ
เออตอนแรกก็
เข้าออกเข้าออกอีกอะ
กอดสมเกียรติอีกใช่ไหม
เออโอ้ยรอบก่อนหน้านั่นอีก วันนี้กูไม่เดี้ยงก็ไม่รู้จะเดี้ยงเมื่อไหร่ละ
อืม
หนึ่ง
อ่ะแกะเลยเปล่าปุ๊ก
เออแกะติด
อ่ะแกะ
อ่ะแกะเลยอ่ะเก็บตังค์ให้ป้าเด้
เดี๋ยวช่วยเก็บให้
อ่ะแกะให้แกะยังไง
แกะไปเลยแกะไปเลยระเบิดเลย
ฉีกเลยฉีกเลย
ฉีกเลยอ่ะ
นี่ไงเนี่ยฉีกเลย
อ่าอ่า ดูเด้
ไหนดูดิเออ น่าจะเหมาะนะปุ๊กนะ น่าจะเหมาะนะ
เออเหมาะอยู่
ได้ใช้งานแน่นอน
เหมาะอยู่นะเออ น่าจะใช้ได้งานใช้งานได้อยู่
เราเอาอันนี้ดีกว่าเราชอบอันนี้
นี่กูกลัวอะไรวะ
อะไร
กูกลัวแบบไอ้ไอ้คลิปที่เขาทำกันน่ะ ที่ให้มาเป็นล้านล้านๆแก
กล่องสุ่ม
กล่องส้มอ๋อ
ไม่อ๋ออันนี้กล่องสุ่มพิมพ์ริพาย
อืม อืมประมาณนั้น
เออ เป็นแบงค์เป็นแบงค์เป็นแบงค์พันหมดเลย
ให้ดาวไหมให้ดาวไหมอ่ะ
ในเนี้ยแบงค์พันหมด
ให้ให้ ให้
เดาไม่ถูก
เลย
ให้ดาวไหม
เดาไม่ถูก
แต่ป๊อกว่าไม่แน่ป้าก็เดาถูก
ปลา
เดาไม่ถูก
ปลาเดาว่าอะไร
แม่ง
เป็น
สิงสิงมันมีเงิน
อืม
เดาไม่ถูกเดาว่าอะไรพูดมา
ป้าป้าหวังว่าในนี้จะเป็นแบงค์พันหมดเลยเว้ยปุ๊กมึงเข้าใจป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่มันความรู้สึกนะเหมือนเป็นตึงๆว่ะ
เออ
ไม่เหมือนเหมือนไม่ใช่เสื้อ
เออ เออ
เหมือนไม่ใช่ผ้าขนหนู
เออ
เออ เดาไงก็เดาไม่ถูก
เดางั้นก็ไม่ถูกอะว่า
อ่ะเดามาสิเดี๋ยวเดาอ่ะนักเดา
ขนมก็ไม่ใช่
เออไม่ใช่อยู่แล้วล่ะ
เออโอ้โหเขย่าซะขนาดนี้แตกแล้วมั้ง
โอ้
อดีตเจ้ามือหวยเอ้ยเจ้ามือเจ้ามือเขย่าไฮโล
อ่ะ
เออ
เดาไม่ได้สรุปเดาไม่ได้นะคะเออ
กูว่าดูเหมือนเป็นเงินว่ะ
ยังไงก็ต้อง
ไม่ใช่
อยากได้เงินอะหวังคิดถึงเงิน
อะไรจะ
ไม่ไม่มีความรู้สึกเหมือนแบงค์
เออ
ไม่ใช่
ย่อย
แหกแหก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ อ๋อไม่ใช่
เออต้องสอนปลาใช้ลืมไป
อืม เอ อ
นี่อะไรวะ
เออ
เออ
ไอ
มีเงินแล้วก็ต้องมี
อ่
อันนี้
กระเป๋า
า
เอ
อ่ากระเป๋า
เออเออ
อ
ใส่ตังค์
ไอ้ห่า
เออ
เวลาเขย่านะ มันกึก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 เงี้ย
เอ
นึกว่า
เหรียญเหรียญ
ออันนี้เป็นกระเป๋าแฟชั่นนะ
คาดอก
คาดคาดหน้าอก
อ่า
เอ อ
กูกูก็ตามทัน
เออ
เป็นอย่างเงี้ย
เออดี
แต่รุ่นเนี้ยมัน
อืม
มันล็อกซิปได้
อือหือ
อืม
คือหนึ่งหนังไอ้ไฟไอ้หนังเนี้ยมันเป็นแบบกันกรีดไม่ได้สองมันล็อกซิปได้
มีดกรีดไม่ได้ หนึ่ง
ไอ้คนกรีดแต่มันต้องดูหน้าตาก่อนว่ามันจะมันจะโชคร้ายไหมไอ้คนกรีดอ่ะ
ป้าอาจจะเบลอๆอยู่
ฮะ
เฮ้ย
อาจ
ฮะ
กรีดไปแม่งไม่มีตังค์กูซวยอีกนะเนี่ย
จะเมาอยู่ เออว่ะคนไม่กี่ก็ว่าอย่างเงี้ยแหละแต่รุ่นเนี้ยมันล็อกซิปได้คือนี่ป้าต้องดันตรงนี้
เออ ไหนวะ
ดันตรงนี้หนึ่งที
อืม อืม
ชิบหายแล้วใช้ไงวะลืม
เอ้าไม่เมื่อกี้มันล็อกอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้มันคลายล็อกอยู่หรือเปล่า
ปุ๊บ แป๊บนึงปุ๊กลืมเฮ้ยซ้อมก่อน ลืมอ่ะเขาสอนอ่ะ
เออ
นะ
เนี่ยเวลามีอะไรใส่อกเงี้ยมันเดินไปไหนมาไหนมันสะดวกกว่า
หรือกูใช้เป็นเองอ่ะกูใช้มั่วเก่ง
ไหนไหน
ปลอดโคตรปลอดภัยเลยนะ
เออที่ออย
เจ้าของยังเปิดไม่ได้
เอาก็อยาก
ไม่
ตอนแรกออยอยาก
ได้
ลืมอ่ะ
โคตรปลอดภัย
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซ้อมก่อนมันซ้อมไงวะ
เอ็งรู้ว่าว่าตอนป้าไปเวียดนามนะ
เออ
กระเป๋าป้าไปที่ใส่พุงอ่ะ
เอวใช่ไหม
เงินเยอะมากเลยนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงป้าป้ามาเดี๋ยวหนูลืม
อืม เดี๋ยวให้แกเล่าก่อน
นี่ อย่างงี้เดี๋ยวปุ๊กลืมคือตอนนี้มันล็อกอยู่ป้าต้องดันมันลงมา
ดันลง
ดันลงมาใช่ไหม
อืม
คือคลายล็อก
เสร็จแล้วก็อ๋อเมื่อกี้
เหมือนไขกรประตู
นี่นี่ดันนี้ออก
อ๋
อืม
มา
อ
ดันนี้ออกมาเสร็จ
โอ้โห
ความเกี่ยว
มึงว่ากูกูจะใช้เงินคน
เออกูว่ากูไม่ได้ใช้ตังค์แล้วเนี่ย
ลำบากนะ
ใช่แต่แล้วตรงนี้มันมีความพิเศษตรงนี้อีกเว้ยนี่มันทำอย่างนี้เกี่ยวกันอย่างนี้
อ๋อกูเข้าใจแล้วแล้วลงมาข้างล่างเหรอ
แล้วมาล็อกนี่อีกที
ใช่ใช่แต่มัน
กูรู้แล้วแค่นั้นนะ
เออมันเกี่ยวกันนี่นี่เกี่ยวกันประกบอย่างนี้
อืม แล้วก็เอาของนี่เข้ามานี่ แล้วนี่ดันเข้ามานี่
ใช่ ใช่ใช่
ก็เหมือนกระเป๋าเดินทางเลยนี่
โอ้
โอ้โหแม่งซับซ้อนแต่มันหลายช่องนี่นะ
แต่ เออเนี่ยมันแบบมีช่องเล็กใส่เงินใส่ช่องใส่มือถืออย่างเงี้ย
ใส่ไปก็อย่างนั้นนะกูเป็นคนที่ไม่มีระเบียบ
เอาไม่ต้องจัดไงก็ใส่เข้าไปให้หมดรวมไง
อืม อืมยัดยัดอย่างเดียว
อ่ะก็อย่างน้อยก็ซ่อนได้เออแบบเงินมาอยู่ปึงนี้อย่างนี้
นั่นนะผู้หญิงถึงทำแต่ป้านี่แม่ง
กุญจงกุญแจ
ทุกอย่างไว้อยู่ชั้นนี้ชั้นเดียว
รวม
อืม
แมทมากเงินอี
อืม
เออแล้วสะพายอก
บีม
จะเล่าไอ้ตอนที่ไปเวียดนาม
อืม
อืม
แม่งเดินข้ามถนน
อืมกระเป๋าเอว
ป้าก็ ป้าก็อยู่คนก็แห่กันเต็มเลยขึ้นมา
อืมอืม
ไอ้คนก็สวนกันมา
อืม
แม่งมาจะมาจกมาจกนี่กูเลยผลักหน้ามึงทำหาอะไรเนี่ย
อืม
วิ่งแจ้ม
อื
มันเอาข้างหน้าเลย
ม
เอาข้างหน้าเดี๋ยวก็มันเดินสวนกันมาอย่าง
นะ
อ๋อ
นี้ไง เดินมาถึงปั๊บมันก็ชนอย่างเงี้ย
เออ
ทำเป็นชน
พอมันอ่าถ้ามันชนเราก็ผลักมันมึงไอ้เหี้ยมึงทำอะไรกู
อืมอืมอืม
มันก็วิ่งเลย
อืม ขนาดไว้ข้างหน้าแล้วนะ
เออบ้าบอ
ก็แบบอาศัยชนเหมือนเมืองนอกอ่ะ
กะว่าชนแล้วก็ปึ๊บได้หน่อยนึงแต่ป๊อปไปหน้า.
อืม อ่ะ